ครับสวัสดียามมื้อเช้านะครับเนาะ <laughs> มื้อนี้กินอั่น ต้มก๋วยจั๊บกินยามมื้อเช้านะครับเนาะ นี่ครับก๋วยจั๊บครับ <laughs> มาครับมาครับกินนำกันนะครับเนาะ ครับก๋วยจั๊บ กินยามมื้อเช้านะครับเนาะ อืม แซ่บเลยครับพี่น้องครับ กินยามมื้อเช้า อากาศหนาวๆนะครับเนาะ อากาศหนาวๆกินครับก๋วยจั๊บมันร้อนครับ นี่ครับก๋วยจั๊บมันร้อนนะครับเนาะ ครับผม มีไข่ครับนี่ ครับ ไข่นะครับเนาะ มันลูกชิ้นนะครับนี่ไข่นะครับเนาะ ครับลูกชิ้นก็มีนะครับเนาะ ลูกชิ้น <laughs> กินยามมื้อเช้าครับจะมีแฮงนะครับเนาะ อืม ต้มก๋วยจั๊บกิน ตอนเช้าๆนะครับเนาะ ครับ อืม <laughs> แซ่บครับผมแซ่บครับ อากาศหนาวนะครับเนาะอากาศหนาวแล้ว ลมเย็นนะครับเนาะ พัดมานี่สองสามมื้อแล้ว ลมเย็นลมหนาวมานะครับเนาะ หนาวครับผม อืม เมืองครับเนี่ย จับตัวมันง่ายเลยครับ <laughs> อากาศหนาวครับใส่เสื้อ ใส่เสื้อแขนยาวไว้นะครับเนาะ <laughs> อากาศมันหนาวนะครับเนาะ มาครับมาครับกินนำกันนะครับเนาะครับ จับมันฮ้อนครับเนี่ย <laughs> จับมันฮ้อนครับผม ซื้อ ตอนผมไปบ้านน่ะซื้อก๋วยจั๊บมา ซื้อเส้นก๋วยจั๊บมาจากอุบลนะครับนี่ครับ ครับก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บเป็นเส้นอุบลนะครับเนาะ ว่าก๋วยจั๊บอุบลครับแต่ว่า มาต้มอยู่กาฬสินธุ์นะครับเนาะ <laughs> ครับสำหรับกินนี่ก็กินบ่เบิดนะครับเนาะ ได้กินกัน ค่อยๆกินนะครับเนาะ กินบ่เบิดหรอกครับแต่ว่ากินนั่น ถ่ายลงคลิปเล่นซื่อๆนะครับเนาะ ครับส่ำนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ลุงต้น ชาแนล นำนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับขอบคุณครับ